โอ้ย ลุงหลอดมาไกลนะครับผม มาถ่ายลำโตของพญายอนะครับ เพชรภูธรก็เลยบ่ได้เชียร์นะครับ โอ้โห เข้าไปไกลจักสิเชียร์นำไผ ไกลโพดนะครับ <laughs> ลุงหลอดออกมาไกลมากเลยนะครับ นะครับ ลุงหลอดออกมาไกลครับ มาถ่ายหางบั้งไฟ เข้าไปบ่ทันนะครับ เพชรภูธรครับ
3 2 1
25 60 นะครับ โอ้ย งาม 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 โอ้ย งามครับ งาม สุดยอดการเดินทางนะครับ อุ้ย แจ๋วครับ งาม เนียน สวย โอ้ โอ้ ที่รี่เลยนะครับ เข้าไปเชียร์บ่ทันนะครับ ออกมาไกลโพดนะครับ ลุงหลอดนำหางบั้งไฟออกมาเรื่อยๆ ก็เลยเข้าไปบ่ทันครับ แจ๋วนะครับ คอก็งามเหลือเกินนะครับ ว่าสิซูมก็เหลี่ยมตา แนมบ่เห็นบั้งไฟ แนมบ่เห็นนั่นนะ ซูมติดอยู่นะครับ เป็นบั้งไฟเผาลุกท่วมนะครับ เผาหลายนะครับ เผาหลายเผาดันอยู่นะครับ ตอนนี้ คอก็งามนะครับ ตอนนี้ เบิ่งกันไปก่อนนะครับ ว่ายังสรุปนะครับผม เป็นบั้งไฟลุกท่วมอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวถ้าดับลงได้ เปิดหัวได้ก็น่าสิหวานเจี๊ยบนะครับ เดินเร็วใจสั่น วางหาง 35 วิ คันบั้งไฟวางหางเร็ว ได้บ่หลายนะครับ แต่รุ่นเบาครับ คันเบาก็ได้หลายเองครับ รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับ คอยังโจ้ยังสู้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผม โจ้สู้หรือเผาดันก็บ่แน่ใจนะครับ บั้งไฟยังอยู่สูงอยู่ครับ สูงมากๆ เลยนะครับผม ให้เบิ่งระบบคอนะครับ ตอนนี้นะครับ ว่าเป็นจังใดครับ
หางดี
ต้นหางดีครับ
คอยยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ
อ้าว เคลื่อนตัวเบาๆ ก็แสดงว่าดีครับ 100 ผ่านไป บุ้ย คอ 100 วิ แก้ว โอ้โหครับ ตัวใหญ่นะ สมาชิกตัวใหญ่นะครับ ลมสิซอยได้มากน้อยเพียงใดครับ โปรดติดตามครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ นี่ครับ เลี้ยงสองป๋องเลยนะครับผม นะครับผม ไปพ้อกันหน้าฐานนะครับผม
ให้ความสนใจนะ
พ่อหยังก่อนฮะ เสี่ยหยังก่อน เสี่ยเมานะครับผม
ประจำครับ
แก้ว นั่นแหละครับผม นี่แหละครับ แฟนพันธุ์แท้ของลุงหลอดครับ ตอนนี้บ่ได้สนใจบั้งไฟเลยนะครับ สนใจเบียร์สองป๋องนะ <laughs> นี่นะครับ บั้งไฟกำลังลงนะครับ ของรับทีมงานเพชรภูธรนะครับ
ลอตเตอรี่เบิดแล้วบ่ ลอตเตอรี่นะ บ่เปิดหมวกเลย
ลอตเตอรี่ยังครับ
2882 ยังบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
บ่แตะไปไหม นั่น
หือ
ติดตามนะนี่ ติดตามตลอด โอ้ ช่องลุงหลอดบ่ครับ
แม่นครับ
ลุงหลอด
60 ผ่านไป ว้าว หวานเจี๊ยบเลยนะครับ
หวานเจี๊ยบ ตึง ช่องลุงหลอดครับ มื้อนี้เอาฮอดขี้ดินเลยนะ
โอเค 365 นะครับผม กิน 5 วินะครับผม
70 บ่ว่า
โอ้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ